เฮ้ย
เหี้ยมัน
แต่วะ
ไข่โคกเหรอ
ไก่น้อย
ไก่น้อยด้วย
ไก่น้อยไก่น้อย
เพื่อนทำไมไม่แปลกๆ
ไก่น้อยคอยรักครับผม
ไม่เหี้ยวะนะ
เหี้ย ไปบอกพี่แตก
เฮ้ย
ไม่รู้สึก
เฮ้ยกูเจอใครอีกแล้ว
ใครกันนัด
นี่ไอ้ไก่
ใครวะ
เนี่ย
โอ้ย
ไอ้
เอ้ยนัดข้างล่างข้างล่าง
ไอ้ยิงไม่โดน ข้างล่างอะไรข้างล่างไข่ไข่มาไข่ปลาระเบิดไข่ปลาระเบิดเออไข่ปลาระเบิด
เฮ้ยอ้าว
เอาเอาเอา เอาเป็นเหี้ยอะไร
มันติดกล่อง What the fuck dude สายนี้สุดโหดแน่นอนนะโคตรเท่
เอ้าแล้วยิงถังทำไมนัดไม่ตายวะ
ก็ก็มันไม่ตายก็อยู่หลังกำบัง สะเก็ดไม่โดน โหดปะล่ะ
สะเก็ดแล้วสะเก็ดแผลอะ
สะเก็ดข่าว
ติดแผลด้วย
โอ้โหนะ
ติดขาวด้วยสัตว์
ให้เล่นอะไรนะเก็ตบอร์ดเนี่ย
สเก็ตบอร์ดใช่ถูกต้อง
น่าจะเก็ตบอร์ด
อ๋อ
เนี่ยเรามาเติมกระสุน อาร์ พี จี มันไม่ให้เราอะ
เราเติมได้อะ ไอ้ก่อนหน้าเนี้ยเกม
เฮ้ยเฮ้ยมันจะดีหรือเปล่ามันจะดีหรือเปล่านี่
แหมมันเห็นพอดีนะ
ไอ้ ใช่หรือเปล่า เอ้ยเฮ้ย
มันมีที่เติมกระสุนตรง
อยู่ตำเฮียอะไรแล้วครับ
เฮ้ยใครเขาวิ่งลงเขาวะ
ใคร
นี่ไงทีมันก็เติมได้
ใครอยู่บนเขาวะ
หรอเจ็ดอะ
เออ
พิมพ์ดูดีๆอ่ะ
นะใครอยู่บนเขาวะนั่น
ไม่รู้เลยตอนหน้าคุ้นๆนั้นจำไม่ได้เด็กคือไม่ออก
ตัวเอ็มตัวเอ็มใช่ไหม
เออ เอ็ม เอ็ม นี่แหละ
เฮ้ยไข่ไอ้เหี้ย
อาจจะเป็นโมลาโมลา
คีราควีนแน่นอน
หาที่เติมกระสุนไม่เจอเลย
พิมพ์เดินเดินดูเดี๋ยวพิมพ์ไม่เจอ
อาจจะเป็น โมเรียเอ้ยนั่นคนั่นเคอเรีย
โอ้โห
อ่ะ โมเลีย
โมเลียด้วยโมลีโคโคโล
อ่ามันใช่เปล่า
โมเลียอะไรนะ
อืมใครเขายิงเออ
เลียอะไร นะ
โมเลียโมเลีย
อ้าวแล้วเจอของการตกอีกอะ
อืมเต็มแบบแล้วพิมพ์แล้วแหละ
เฮ้ยมันใช่หรือเปล่า
อะไรอีกอะ
น้องการ์ด
อะไรกันอีกอะเฮ้ย อะไรกันอีกอะ
น้องการ์ด
อุ้ย
ไม่ใช่กู
อุ้ย
กูยิงไอ้ตัวในหลุมอยู่ไอ้สัตว์
อุ้ย
อ้าวหลุมไหนอีกอะ
ในหลุมอ่ะหลุมข้างหน้า
ตัวนั้นไม่ใช่กูนะ
ข้างหน้ากูนะ
ในหลุมอ่ะไอ้พีมอ่ะ
เอ้า
เอ้าเหี้ย
บอกกันอย่างนี้นะ
เอาต้นแล้วนัดยิงมาจากไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ว่าไม่
ไม่รู้อย่ายิงกู กูกูไปก็ได้
ฮัลโหลนัดไม่คุยกันหน่อยอ่ะ
โอ้ยก็คุยกันอยู่เนี่ยโอ้โหแม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทีม
เฮ้ยเฮ้ยใครวิ่งมาสมทบข้างหลัง
ขายเหล้า
นัดนัดข้างหลังข้างหลังคนนึง
เอ้าโอ้ยเหี้ยอ่ะแล้วกูจะเลือกใครดีล่ะนี่
นัด เฮ้ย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 
เอ้าเคอเรียเคอเรีย
เอ้า
ใจเย็นใจเย็น
อ้าว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
โอ้โหแล้วต้นเราทำสิบเจ็ดเมตรไม่ได้อยู่ที่นี่แน่ๆกูรู้แค่นี้แหละ
ปรับปรับเสียงแป๊บนึง
ขบวนของกูแล้วจริงๆ บอกด้วยรายงานด้วยธรรมดาที่ไหนตำแหน่งอยู่ไหนโคตรโหดเลย
โอเค ดังๆ
เฮ้ยเฮียลูกอะไรบินมาไอ้สัส
เฮ้ย
ไอ้
มึงเห็นนะใช่ไหม
เออมันรู้สึกว่าอันนั้นดูดีดูดี
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะมายุ่งกับกูจะมายุ่งกับกูจะมายุ่งกับกู
อานัด
The fuck
เอาไหม
อ้าว
เอ้า
บอกแล้วอย่ามายุ่งกับกูไง
เฮ้ยนัดมึงทำ
ไปต้นไป
โอ้แย่จัง
แล้วกูวางไว้ตรงไหนวะน่ะ
ไม่น่าเลยนะ นั่นดินั่นมึงวางตรงไหน
เฮ้ยกูวางหลายที่เกิน
มาแล้วมาแล้ว
ของดีประจำตำบลเลยนะนั่นนะสุดยอดอะโทษ
อืม ผมเห็นใครอีกแล้วครับ
ใครอ๋อม
ไม่รู้ครับ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
เอ่อ C
เคยมีไหม ทีอะไรอย่างอะ
O เออ C O อะไรอย่าง
โคราโคราเปล่า
ทีโอล่าแน่นอนโคตรเท่
โคล่าโคล่า
โคล่าโคล่ามาร์ท
นัดจะไม่เห็นเราแล้วเว้ยนัดฮัลโหล
มาวะ อ้าว
อ้าว
อ้าวแล้ว
เอา what the fuck dude
แล้วกูพูดถูกด้วยกูนึกว่าไอ้ต้น เอ้า
อ้าว what the fuck
พูดหลอกให้พิมพ์เชื่อใจ
ได้เลยเงี้ย
แย่มากเลยหลอกเพื่อน
มันเป็นคนยังไงวะ
อืมนั่นเด็กเออ
อย่างเงี้ยหน้าตาดีเป็นวัน
แล้วแอปเปิลเขาบอกเขาจะไม่เล่นแล้วเขาหายไปไหนเนี่ย
เกมนอนไปแล้ว
บินไม่ได้เฮียเอ้าโอ้โหกัด
อ้าว อะไรอ่ะ
ดีๆไอ้เหี้ยยศ
เป็นคนอะเป็นคนอย่าง
เวลขึ้นเลยสัตว์ เฮ้ย เสียงมันก้องมาก เขาคือใครอ่ะ
คนเขาชื่ออะไรหรอ
ดูอ่ะคนที่มันอยู่ข้างบน
กัดกัด
ฮะ
ไม่เบามาก
ใช่เหรออืม
เอ้า
ไม่ไม่กัดเบามากเลย
ใช่เหรอวะมึงเบาเสียงไมค์กูเองไม่ได้ต้น
ไม่ ไม่ไม่ไม่เบาค่อย
เอ้า ไอโอเคส
โอ้โห เป็นคนยังไงว่ามึงต้องทำกับกูอย่างนี้
ไอ้เหี้ยกูเล็งตัวอยู่ข้างบนไอ้สัตว์แล้วมึงก็วิ่งผ่านกูกูนึกว่าใครอ้าวได้เลยสองตัวไปกูวิ่งไอ้เหี้ย
เอ้า
มึงเป็น
เฮ้ย
กัดมึง
คนเนี่ย
กัดมันอยู่ตรงไหนเหรอ
มึงรู้ไหมกัดมึงวิ่งผ่านลำกล้องกูตกใจเลยเหี้ย
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันรัวมันรัวมันรัวไปเปล่าเด็ก มันจะดีหรือเปล่า
ตอนนอนมาถือของดีไม่ได้เซ็งว่ะ
ไม่เล่นด้วย
ใครเขาวิ่งเว้ย หยุดวิ่งไม่เอา
เอออ้าว ได้เหรอ
ได้เลย
กูเนี่ยได้เหรอ?